สวัสดีครับ พบกับ แอป Dream อีกแล้วนะครับ วันนี้มาวิเคราะห์สถานะนะครับ สถานะของ Rose นะครับ RoseUsdt อืม เผลอไม่ได้นะครับ มันจะต้องมีบางเหรียญนะครับ เวลาที่ Bitcoin ลงมันจะต้องมีสักเหรียญนะครับ ที่สวน พอสวนแล้วนะครับ พอมันสวนเราก็ไม่สบายใจ เราก็กลัวตกรถนะครับ พอตกรถ พอกลัวตกรถ เราไปซื้อนะครับ เราก็ติดดอยทีนี้ อืม มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ <coughs> ตรงนี้นะครับ จุดเกิดเปิดตัวขึ้นมาเท เทแล้วก็ค่อยๆทำ impulse ขึ้นไป หนึ่ง มองเห็นเป็นหนึ่ง ซูมได้ อืม ไล่เวฟมันอยู่ไหนกันแน่ คลิปนี้นะครับ มาวิเคราะห์ไม่ได้ ไม่น่าจะมี จุดซื้อขายนะครับ เพราะว่าคงทำอะไรยังไม่ได้นะครับ มาวิเคราะห์ให้ดูก่อน อืม หนึ่งนะครับ ตรงนี้ A B C นะครับ หนึ่ง A B C สอง อยู่ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ เหรอ ไม่ใช่ หนึ่ง A B C นะครับ แล้วก็ C ยกไหม อ่า แล้วก็ หนึ่ง สอง ตรงนี้เป็นเว็บสองนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหรอ เว็บ ตรงนี้เป็นเว็บสาม ขยาย สาม นะครับ แล้วก็ถอย สี่ ขึ้นเว็บห้า หนึ่ง ใช้สมการนี้นะครับ อืม <coughs> เรามาดูกัน ไม่ใช่ A B C X A B C แน่นอนนะครับ Impulse ชัดเจน มีส่วนขยายนะครับ หนึ่ง บริเวณนี้ ชุดหนึ่ง A B C สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สาม นะครับ ถอย สี่ ขึ้น ห้า เนี่ยเป็นหนึ่งชุดนะครับ <coughs> แล้วคราวนี้ เอ๊ะ แต่ดีกรีมันใหญ่จัง หืม หรือมันเป็นคลื่นส่งแล้ว เอ เวฟหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นเวฟหนึ่ง ตรงนี้ อืม ทำไมมันลงเป็นเทรนด์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สาม ถอย สี่ ลง ห้า <coughs> น่าจะแบบนี้นะครับ A อยู่ตรงนี้แน่เลย อืม A ตรงนี้ B นะครับ อืม ลง C เป็นเว็บสอง เว็บสองใหญ่ ไม่รู้ว่าจะถูกไหมนะครับ ไม่รู้ว่าจะถูกไหม เดี๋ยวเราค่อยมาตรวจสอบ <coughs> คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อ อ่า ปลอบใจนะครับ ไม่ให้คนตกรถนะครับ อ่า เว็บสองก็จะอยู่ตรง ตรงนี้นะครับ เว็บสอง งั้นขานี้ก็ต้องขึ้นเว็บสามเหรอ next degree นะครับ ตรงนี้ก็หนึ่งปรับสอง ขึ้นสามเหรอ ถอยสี่ขึ้นห้าเหรอ สามเป็นคลื่นส่งนะครับ สามเป็นคลื่นส่ง และสามต้องไม่สั้นที่สุด มีวิธีเช็ค หัวหนึ่งปั๊บ ภาพตรงนี้ปึ๊บ ถ้าตรงนี้เป็นเว็บสาม สามต้องไม่สั้นที่สุด มีโอกาสขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับ เว็บห้านะ เว็บห้าของชุดนี้ <coughs> หนึ่ง สอง สามเวอร์เลยนะ สี่ เนี่ย เวลามันใกล้จะปรับ เว็บสี่จะปรับลึกจะ over หนึ่ง กลายเป็น terminal impulse นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวนะ สอง สาม สี่ อ่า สันนิษฐานว่าห้าจะอยู่ตรงนี้ ไม่รู้ว่าถูกไหมนะครับ แล้วก็เป็นเว็บสาม เตรียมถอยนะครับ มุมมองวิเคราะห์นะครับ อาจมันมันขึ้นไม่ชัดเจนนะครับ อาจกลัวผิดเหมือนกัน time frame สี่ชั่วโมง มันก็ A B C นะ A B C นะ ตรงนี้ A B C เป็น correction ไม่ใช่ impulse แสดงว่าตรงนี้น่าจะเป็น wave ใด wave หนึ่งแหละ สอง สี่ B นะครับ ก็สันนิษฐานว่าเป็น สี่ ก็เป็นไปได้นะครับ ตอนนี้เตรียมขึ้น wave ห้า เมื่ออาการคล้ายๆมาติก อาการคล้ายๆนะครับมาติก ตรงนี้หนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม <coughs> อืม ตรงนี้จะเป็นสามเหรอ แล้วขึ้นไม่น่าใช่นะครับ น่าจะมีเว็บหนึ่งมาถึงตรงนี้ แล้วก็ถอยอีกหนึ่งที น่าจะเป็นแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นแบบนี้ ขึ้นมาถึงตรงนี้ แล้วก็ถอยหนึ่งที แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ลง ทำ Head and Shoulder นะครับ แบบนี้นะ อืม เดี๋ยวค่อย ค่อย ค่อยมาดู ค่อยมาดูว่าใช่ ว่าจะลงไหม เวฟสามนะครับ สามของชุดนี้ สามถอยสี่นะครับ ถอยเท่าไหร่นะครับ คือเวฟสามมันเป็นคลื่นส่งนะครับ อาจจะมาถึง สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ก็ได้นะครับ ไม่ผิด ไม่ผิด แต่ว่าเอาตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้ามันดันขึ้นอีกก็ค่อยว่ากัน เวฟสามเป็นขึ้นส่ง มันขึ้นแรงนะครับ อ่า สามถอยสี่ สี่เนี่ย ถ้าจะให้ดีต้องกระทุ้งเทรนนะครับ กระทุ้งเทรนตรงนี้นะครับ อืม เอ๊ะ ทำไมมันไม่สัมผัส อ่า เดี๋ยวตีแบบนี้นะครับ ตีแบบบ้านๆ หลุดลงมานะครับ อยากให้ อยากให้มันหลุดตรงนี้นะครับ หลุดเทรนตรงนี้ชัดเจน ให้มัน ให้ราคาลงมาต่ำกว่า ศูนย์จุดสองเจ็ด นะครับ <coughs> โรสนะ เวฟสี่นะครับ ตรงนี้ อืม อืม ไม่รู้ว่าถูกไหม ไม่รู้ว่าขึ้นสุดหรือยัง ซึ่งไอ้สามเนี่ยมันเป็น มันเป็น อ่า ขึ้นส่ง ขึ้นส่ง มัน มันเลย หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ก็ได้นะครับ ไม่ผิด อาจจะขึ้นมาถึงนี้ ถ้ามันขึ้นไปอีกก็ค่อยหาจุดถอย ค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวรอตลาด bullish ค่อยช้อนนะ โรส คลิปนี้ทำอะไรไม่ได้นะครับ คลิปนี้ทำอะไรไม่ได้ ต้องรออย่างเดียว <coughs> อืม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ